สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปานเทพอติวิเศษสกุล ชั้นประถมศึกษา ปีที่ 1/2 เลขที่ 33 โรงเรียนพรศิริกุลครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวบนดวงจันทร์ครับ ซึ่งบนดวงจันทร์ดวงนี้มีเด็กชายกระจิตริดอาศัยอยู่พร้อมกับเด็กหญิงกระจ้อยร่อย เพื่อนกระต่ายตัวจิ๋วและบ้านหลังน้อยครับ มีเรื่องราวสนุกสนานมากมายอยู่ที่นี่เลยครับ นั่นก็คือหนังสือนิทานจากชุดคิดดีอารมณ์ดี วันนี้ผมจะมาอ่านนิทานเรื่อง กระจิตริดผู้ยิ่งใหญ่ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมและรับฟังได้เลยครับ เด็กชายกระจิตริดมีบ้านหลังน้อยอยู่บนพระจันทร์ดวงเล็ก เขามีเด็กหญิงกระจ้อยร่อยกับกระต่ายตัวจิ๋วเป็นเพื่อน วันหนึ่งเขาก้าวเท้าน้อยๆเดินสำรวจพระจันทร์ดวงเล็กๆจนทั่ว เขาเดินไปทางซ้าย ย้ายไปทางขวา ก้าวไปข้างหน้า แล้วหันกลับมาข้างหลัง โอ้ ทุกสิ่งทุกอย่างช่างเล็กเหลือเกิน เขาพูดกับตัวเองเบาๆ บนดวงจันทร์ดวงนี้ นอกจากบ้านหลังน้อยแล้ว ก็ไม่มีอะไรใหญ่ไปกว่าตัวฉันเลยนี่นา เขาพูดอย่างลำพองใจ และในที่สุดเขาก็ตะโกนออกมา ใช่แล้ว ฉันคือกระจิตริดผู้ยิ่งใหญ่ หลังจากนั้นเขาได้ตัดสินใจทำบางอย่าง เพื่อให้สมกับที่เขาเป็นกระจิตริดผู้ยิ่งใหญ่ เริ่มต้นเขาก้าวเท้าน้อยๆ เดินไปที่กระต่ายตัวจิ๋วและบอกว่า ฉันคือกระจิตริดผู้ยิ่งใหญ่ เธอเป็นแค่กระต่ายตัวจิ๋วไม่คู่ควรกับฉันเลย ฉันต้องการกระต่ายตัวใหม่ที่ตัวโตกว่านี้ กระต่ายตัวจิ๋วรู้สึกเสียใจมาก จึงเดินทางจากไป หลังจากนั้นกระจิตริดก็พากระต่ายตัวใหม่ที่ตัวโตกว่าเข้ามาแทนที่ กระจิตริดผู้ยิ่งใหญ่ ก้าวเท้าน้อยๆเดินต่อไปยังบ้านหลังน้อยของเขา และบอกกับบ้านหลังน้อยว่า ฉันคือกระจิตริดผู้ยิ่งใหญ่ เธอเป็นแค่บ้านหลังน้อย ไม่คู่ควรกับฉันเลย ฉันต้องการบ้านหลังใหม่ ที่ใหญ่กว่านี้ บ้านหลังน้อยรู้สึกเสียใจมาก จึงเดินทางจากไป หลังจากนั้นกระจิตริดก็สร้างบ้านหลังใหม่ที่ใหญ่กว่าขึ้นมาแทนที่ ตอนนี้กระจิตริดผู้ยิ่งใหญ่ มีกระต่ายตัวโตกับบ้านหลังใหญ่ พวกเจ้าช่างคู่ควรกับฉันจริงๆ เขาพูด แต่เธอยังเล็กเกินไป เขามองไปที่เด็กหญิงกระจ้อยร่อย และบอกกับเธอว่า ฉันคือกระจิตริดผู้ยิ่งใหญ่ เธอเป็นแค่เด็กผู้หญิงตัวกระจ้อยร่อย ไม่คู่ควรกับฉันเลย ฉันต้องการเพื่อนใหม่ ที่ตัวใหญ่กว่านี้ เด็กหญิงกระจ้อยร่อยรู้สึกเสียใจมาก จึงเดินทางจากไป หลังจากนั้นกระจิตริดผู้ยิ่งใหญ่ ก็มีเพื่อนใหม่ที่ตัวใหญ่กว่าเข้ามาแทนที่ และในเวลานี้พระจันทร์ดูเล็กไปแล้ว เขาบอกกับพระจันทร์ว่า ฉันคือกระจิตริดผู้ยิ่งใหญ่ เธอเป็นแค่พระจันทร์ดวงเล็ก ไม่คู่ควรกับกระต่ายตัวโต บ้านหลังใหญ่ และเพื่อนตัวใหญ่ของฉันเลย ฉันต้องการพระจันทร์ดวงใหม่ที่ใหญ่กว่านี้ เขาพูดเสียงดังเสียจนพระจันทร์สะเทือน พระจันทร์รู้สึกเสียใจมาก จึงเดินทางจากไป หลังจากนั้นพระจันทร์ดวงใหม่ที่ใหญ่มหึมา ก็เข้ามาแทนที่ ต่อจากนี้ไม่มีอีกแล้ว บ้านหลังน้อย บนพระจันทร์ดวงเล็ก เด็กหญิงกระจ้อยร่อย และเพื่อนกระต่ายตัวจิ๋ว มีแต่บ้านหลังใหญ่ อยู่บนพระจันทร์ดวงใหญ่มหึมา กับเด็กหญิงตัวใหญ่ และเพื่อนกระต่ายตัวโต กระจิตริดมองดูอย่างภาคภูมิใจ คงไม่มีอะไร สุขใจไปกว่านี้อีกแล้ว ไปเล่นกันเถอะเพื่อนใหม่ของฉัน กระจิตริดเอ่ยชวนเพื่อนใหม่ แต่ไม่มีเสียงตอบใดๆ แม้แต่พระจันทร์ดวงใหญ่ก็เงียบ ไม่มีใครได้ยินเสียงของเขาเลยหรืออย่างไร ไปเล่นกันเถอะเพื่อนใหม่ของฉัน เขาลองดูอีกครั้งแต่ก็ไร้ผล ไม่มีใครได้ยินเสียงของเขาเลย กระจิตริดรู้สึกเสียใจ เขาร้องไห้แต่เสียงร้องไห้ของเขา ก็เบามากเกินกว่าที่ใครจะได้ยิน วันแล้ววันเล่ากระจิตริดร้องไห้อยู่เพียงลำพัง บนพระจันทร์ดวงใหญ่ เขารู้สึกคิดถึงบ้านหลังน้อยบนพระจันทร์ดวงเล็ก เด็กหญิงกระจ้อยร่อย และเพื่อนกระต่ายตัวจิ๋วของเขาจับใจ เขาไม่มีอะไร สุขใจไปกับการได้อยู่กับพวกเขาอีกแล้ว ในค่ำคืนหนึ่งขณะที่ทุกคนกำลังหลับไหล กระจิตริดได้ตัดสินใจ เดินทางไปอย่างเงียบๆเขาก้าวเท้าน้อยๆผ่านก้อนเมฆนับร้อยนับพันที่ดูเหมือนจะไม่มีวันสิ้นสุด เพื่อออกเดินทางตามหาพระจันทร์ดวงเล็กที่มีบ้านหลังน้อยเด็กหญิงกระจ้อยร่อย และเพื่อนกระต่ายตัวจิ๋วของเขาไปทั่วท้องฟ้าและจักรวาลอันกว้างใหญ่ พวกเธออยู่แห่งหนใดกันหนอ ในที่สุด เบื้องหน้าของกระจิตริดก็ปรากฏภาพของพระจันทร์ดวงเล็กที่คุ้นเคยเขาเดินใกล้เข้าไป ใกล้เข้าไปใกล้เสียจนเขามองเห็นกระต่ายตัวจิ๋วกระโดดโลดเต้นอยู่บนพระจันทร์ดวงเล็กด้วยความดีใจ ที่พบกระจิตริดอีกครั้ง บัดนี้ไม่มีอีกแล้ว จิตริดผู้ยิ่งใหญ่ มีแต่เพียงเด็กชายกระจิตริดที่อาศัยอยู่บนพระจันทร์ดวงเล็ก ในบ้านหลังน้อยกับเด็กหญิงกระจ้อยร่อยและเพื่อนกระต่ายตัวจิ๋วจุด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  จุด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 ณที่นั้นเด็กหญิงกระจ้อยร่อยกำลังจัดเตรียมอาหารมื้อพิเศษอยู่ในบ้านหลังน้อยเพื่อต้อนรับการกลับมาของเด็กชายกระจิตริดอย่างอบอุ่น ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับนิทานเรื่องกระจิตริดผู้ยิ่งใหญ่ ในที่สุดเด็กชายกระจิตริด พระจันทร์ดวงเล็ก บ้านหลังน้อยเด็กหญิงกระจ้อยร่อย และเพื่อนกระต่ายตัวจิ๋วก็ได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขแล้วนะครับ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าให้เรารักและให้เรารู้คุณค่าของสิ่งที่เรามี เหมือนกับเด็กชายกระจิตริดที่พยายามแสวงหาของที่ยิ่งใหญ่แค่ไหนมาไว้ใกล้ๆตัวแต่มันก็ไม่ได้ทำให้เขานั้นมีความสุขเลย เพราะสิ่งที่ทำให้เขานั้นมีความสุขจริงๆนั่นก็คือเพื่อนแท้ บ้านหลังอบอุ่นและมิตรภาพอันแท้จริงนั่นเองครับ ขอบคุณครับ